สวัสดีจ้าโตโต้
สวัสดีพี่ตาต้า
วันนี้พี่จะมาเล่านิทานให้โตโต้ฟัง
เรื่องอะไรเหรอพี่ตาต้า
เรื่องหนูน้อยหมวกแดง
อยากฟังจังเลย
งั้นเราไปฟังกันเลย
เย้
กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กหญิงตัวน้อย หน้าตาน่าเอ็นดู เวลาเธอออกจากบ้าน เธอมักจะสวมหมวกสีแดงเสมอ ทุกคนจึงเรียกเธอว่า
หนูน้อยหมวกแดง
หนูน้อยหมวกแดง ลาลาลา
สวัสดีจ้า ฉันชื่อหนูน้อยหมวกแดง ฉันชอบใส่ฮู้ดสีแดง ฮู้ดที่คุณยายถักให้ อุ๊ย วันนี้อากาศดีจัง สวัสดีพี่ก้อนเมฆ พี่ท้องฟ้า
ลาลาลา
วันนี้คุณแม่ของหนูน้อยเตรียมขนมและผลไม้ ตั้งใจว่าจะพาหนูน้อยหมวกแดงไปเยี่ยมคุณยาย แต่คุณแม่รู้สึกไม่ค่อยสบายจึงให้หนูน้อยหมวกแดงไปตามลำพัง
หนูน้อย วันนี้ลูกไปเยี่ยมคุณยายคนเดียวนะ แม่รู้สึกไม่ค่อยสบายน่ะ
ได้ค่ะแม่ หนูน้อยไปคนเดียวได้ค่ะ
ลูกต้องรีบไปรีบกลับนะ อย่าไปทะเลถลายที่ไหนล่ะ
ค่ะแม่ หนูจะรีบไปรีบกลับ ไม่ทะเลถลายที่ไหน หนูไปก่อนนะคะ บาย
คุณแม่บอกหนูน้อยหมวกแดงด้วยความเป็นห่วง หนูน้อยหมวกแดงให้สัญญากับคุณแม่แล้วเดินทางไปที่บ้านคุณยายด้วยความเบิกบาน ระหว่างทางผีเสื้อแสนสวยตัวหนึ่งบินมาทักทาย
สวัสดีจ้ะหนูน้อยหมวกแดง เธอกำลังจะไปไหนเหรอ
ฉันกำลังจะไปเยี่ยมคุณยายนะจ้า
โห ดีเลย งั้นเธอควรเอาดอกไม้สวยๆไปฝากคุณยายบ้างนะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเก็บดอกไม้ที่ทุ่งดอกไม้ ตามฉันมาสิ
จ้า
ขณะที่หนูน้อยหมวกแดงเก็บดอกไม้อย่างเพลิดเพลิน หมาป่าตัวหนึ่งบังเอิญมาเห็นหนูน้อยหมวกแดงก็น้ำลายไหลเพราะความหิวกระหาย เจ้าหมาป่าได้ยินหนูน้อยหมวกแดงพูดกับกระต่ายน้อยว่าจะเก็บดอกไม้ไปฝากคุณยาย จึงคิดแผนการหนึ่งขึ้นมาแล้ววิ่งไปที่บ้านคุณยายทันที ไม่นานนักหมาป่าก็มาถึงบ้านคุณยาย ซึ่งในเวลานั้นคุณยายกำลังนั่งถักผ้าพันคออยู่ริมหน้าต่าง คุณยายไม่ทันสังเกตว่าหมาป่ากำลังวิ่งมาอยู่หลังพุ่มไม้
เอ๊ะนั่นใครน่ะใช่คนหรือเปล่า
คุณยายจึงวิ่งไม่ทันหมาป่าเลยเข้าจับคุณยายกิน
โอ้กินข้าเลยจะมาปาอย่ากินข้าเลยข้านั่งแล้ว
เจ้าข้าจะกินเจ้า หมาป่าได้กินคุณยายแล้วได้ปลอมตัวเป็นคุณยายเข้าไปนอนบนเตียง จากนั้นก็ห่มผ้าคลุมจนมิดชิด หลังจากที่หนูน้อยหมวกแดงเก็บดอกไม้เสร็จแล้วก็วิ่งไปเล่นกับกระต่าย ไปเป่าใบไม้กับกระรอก จนเวลาผ่านไป
อุ๊ย ตายแล้ว เราลืมไปเลยว่าต้องเอาของฝากไปเยี่ยมคุณยาย
หนูน้อยหมวกแดงจึงรีบเดินไปที่บ้านคุณยายทันที เมื่อมาถึงบ้านคุณยาย หนูน้อยหมวกแดงก็เคาะประตูเรียกคุณยาย
คุณยายคะ หนูมาเยี่ยมคุณยายค่ะ เปิดประตูให้หนูหน่อยสิคะ
เปิดประตูเข้ามาเลยหลานรัก
หนูน้อยหมวกแดงเดินเข้าไปในบ้านแล้วจ้องมองหมาป่าที่กำลังนอนคลุมโปง ก่อนที่จะถามว่า
ทำไมคุณยายถึงนอนคุมโปงล่ะคะ
<coughs> ยายไม่ค่อยสบายนะจ๊ะ
หนูน้อยหมวกแดงเดินเข้าไปใกล้อีกหน่อยแล้วถามว่า
แล้วทำไมเสียงของยายถึงแหบอย่างนี้ล่ะคะ
อ๋อยายเจ็บคอนะจ๊ะเสียงมันก็เลยแหบอย่างนี้
หนูน้อยหมวกแดงจึงเข้าไปใกล้อีกนิดแล้วถามอีกว่า
แล้วทำไมปากของคุณยายถึงยาวอย่างนี้ล่ะคะ
ยายไอมากไปหน่อยนะจ๊ะปากมันก็เลยแหลมออกมาอย่างนี้
หนูน้อยหมวกแดงเดินเข้าไปใกล้จนเกือบจะชิดตัวหมาป่าแล้วจึงถามต่อไปอีกว่า
แล้วทำไมฟันของคุณยายถึงได้แหลมคมอย่างนี้ล่ะคะ
ก็ไว้กินเจ้ายังไงล่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย
แต่คราวนี้หมาป่าได้สลัดผ้าออกแล้วกระโจนเข้าหาหนูน้อยหมวกแดงทันที
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย
ขณะที่หมาป่ากำลังไล่ตะครุบหนูน้อยหมวกแดง ซึ่งนายพรานกำลังตัดไม้อยู่บริเวณนั้น ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจึงเข้ามาช่วย
มีอะไรให้ข้าช่วยหรือ
ช่วยหนูด้วยค่ะ คุณยายอยู่ในท้องหมาป่าค่ะ
ปังปังปัง
นายพรานจึงเอามีดมากรีดท้องหมาป่าและช่วยคุณยายได้ทัน
ชึก ชึก
เย้ คุณยายออกมาแล้ว
หนูน้อยหมวกแดงจึงกล่าวขอบคุณนายพรานที่มาช่วยเธอไว้
ขอบคุณลุงนายพรานมากนะคะ ที่มาช่วยหนูกับคุณยายไว้
แล้วคุณยายก็กล่าวว่า
ดีนะที่นายพรานมาช่วยไว้ทัน ไม่งั้นหลานคงถูกหมาป่าจับกินไปแล้ว
หนูน้อยหมวกแดงจึงพูดด้วยความสำนึกผิดอีกว่า
คงเป็นเพ่อหนูไปเก็บดอกไม้หมาป่าเห็นเข้าจึงมาดักรอที่บ้านของคุณยาย ถ้าหนูเชื่อฟังคำของแม่ก็คงไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
หนูน้อยหมวกแดงจึงสัญญาว่า
ต่อไปนี้หนูจะเป็นเด็กดี และไม่ทำตัวเหลวไหลอีกแล้วค่ะ
ดีแล้วล่ะจ้ะ งั้นเข้าไปกินขนมในบ้านยายก่อน มาเร็วนายพราน
จากนั้นคุณยายก็นำขนมและน้ำชามาเลี้ยงนายพรานเพื่อเป็นการขอบคุณ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราต้องมีวินัยในตัวเอง ก่อนที่หนูน้อยจะเดินออกจากบ้าน หนูน้อยได้ให้สัญญากับแม่ ไว้ว่าจะไม่ทะเลถลาย แต่หนูน้อยกลับเดินออกนอกเส้นทาง ไปเก็บดอกไม้ จนเกือบจะถูกหมาป่าจับกิน ถ้าหนูน้อยไม่ทะเลถลายแล้วรีบไปบ้านคุณยายและรีบกลับ จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้